โอเคครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นอะไรสนุกสนุกกันนะครับผมวันนี้ได้เข้าป่ามาครับผมวันนี้ก็จะมาลองทำ ไอ้ไม้ไผ่ ระเบิดนะผม ระเบิด กลางกองไฟนะผม ที่จาก ไม้ไผ่นะครับผมใช้ความร้อนนะครับผม แล้วก็น้ำนะผม ตอนนี้ผมก็ได้เตรียม ขวดนี้มาด้วยนะผม ก็ต้องมาลองดูกันผม นี่นะครับ อย่างแรกก็ต้อง ก่อไฟก่อนนะผมก่อไฟให้มัน แรงๆนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำเข้าไปในขวดนี้นะผม ให้มัน เหลืออยู่แค่นี้นะผมอันนี้ยังเยอะไปนะผม ให้มัน เหลืออยู่แค่นี้นะครับผมนี่นะประมาณนี้นะครับผม เวลา เกิด ความร้อนน้ำมันจะ อากาศมัน จะไม่มีทางออกนะผมแล้วมันก็จะ ระเบิด กลางไอกองไฟเลยนะผมทุกคน โอเคผมแม่ครับผมว่าจะเป็นไปตามอย่างที่คิดหรือเปล่านะผม ไปครับผม โอเคผมก็ลืมบอกไปนะผมถ้าน้องๆคนไหน อยากทำก็ต้องระมัดระวังด้วยนะผมมันอันตรายนะผมถ้าเป็นขวดก็ไม่แนะนำนะครับผมถ้าเป็นไม้ไผ่ก็ ยังพอโอเคนะครับ ถ้าเป็นขวดนี่ ผมไม่แนะนำนะผมไม่แนะนำนะครับ มันอันตรายนะผมแล้วก็เวลาเสร็จมันระเบิดแล้วมันจะกระจายไปทั่วนะผม มันอันตรายนะผม อันนี้ก็ผมแค่อยากมาลองทดลองดูนะผม ว่ามันจะระเบิดหรือเปล่านะผม ไปผมมา ตอนนี้ก็อยู่ในป่านะผมตอนนี้นะครับดู ก็ไม่กล้าทำนะผมที่บ้านนะครับเดี๋ยว ชาวบ้านเขาจะด่าหัวเอานะผมตอนนี้ก็จะมาลองทำในป่านี้กันนะผม ไผ่ก็อยู่แถวนี้แหละครับผมเดี๋ยวก็ลองหาไผ่กันดูนะผมตอนนี้ผมก็จะลองก่อไฟก่อนนะผม ไป โอเคผมทุกคนเดี๋ยวผมก็จะก่อไฟตรงนี้นะครับ ถ้าก่อเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จแล้วผมก็จะ ดับไฟทันทีนะผมเพื่อไม่ให้เกิด ไฟไหม้ป่านะผม อ่ะครับผมแค่ผมอยากมาลองทดลองดูนะผมไหม ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะผมตอนเด็กนี้เคยทำนะผม โอเคผมเดี๋ยวผมก็จะลองทดลอง ขวดแก้วกันนะผม ตอนนี้ไม้ไผ่ผมยังไม่ได้ไปตัดนะครับ ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวมา ทดลองขวดแก้วกันดีกว่านะครับ ไปครับผม นี่นะผมไฟก็ติดแล้วตอนนี้ โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้เอาขวดลงไปแล้วนะครับตอนนี้ ผมก็ได้ใช้ขวดก่อนนะผมไม้ไผ่ผมยัง ไม่ทันได้ตัดนะครับ ป่ะลองดูผมจะแตกหรือเปล่าจะระเบิดหรือเปล่านะครับ โอ้ยระเบิดจริงครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับผมกองไฟ เดี๋ยวให้ดูนะผมอันนี้กองไฟกระจายเลย ดู ดูนะทุกคน ตอนนี้กระจายเลยนะผมตอนนี้โอ้โห ตอนนี้กระจายเลยนะผม ดูนี่นะครับ กองไฟ ระเบิด นี่นะผมเศษแก้วยังอยู่นะครับ โอ้ยร้อน นี่นะผมเศษแก้วยังแตกเลยผมกระจายเลย ถือว่า เป็นไปตามอย่างที่คิดแต่ผมระเบิดจริงนะครับ เวลาใส่น้ำไป ไม่ให้เต็มขวดมากนะผมทุกคนเวลาเกิดความร้อนแล้ว น้ำมันจะเดือดนะผมเวลาเดือดแล้วมันมีอากาศออกนะครับแล้วก็มันจะระเบิดตุ๊บไปเลยนะผมทุกคน ถ้าเป็นไม้ไผ่จะดังกว่านี้นะทุกคน อันนี้แค่ขวดนะผม ก็ ถือว่า ระเบิดนะผม ก็เป็นไปตามอย่างที่คิดนะครับ ถ้าเป็นไม้ไผ่โอ้โหดังมากนะทุกคน จะดังกว่านี้นะ แต่ก็ไม่แนะนำนะผมหากน้องๆคนไหนอยากเล่น อยากลองก็ไม่ควรใช้ขวดนะผมก็ลองใช้ไม้ไผ่ดูนะผมแต่ไม้ไผ่วันนี้ผมไม่ทันได้ตัดแล้วนะผมไฟก็จะดับแล้วนะตอนนี้ โอเคครับผม ก็เป็นไปตามอย่างที่คิดนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมาเล่นสนุกสนุกกันครับผมทำไปเลย